สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPORTS COMMENT กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของชาวอาเซียนมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่เพจอาเซียนฟุตบอลได้โพสต์เหรียญรางวัลซีเกมส์ตลอดกาลอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งจำนวนและลำดับเพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีแล้วนะครับ และก็เห็นกันมาหลายครั้งแล้ว ว่าประเทศไทยนั้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในตอนนี้สำหรับด้านกีฬาครับ และไม่ใช่แค่ซีเกมส์เท่านั้น แต่รวมถึงเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกมอีกด้วยครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แอดอยากจะนำคอมเมนต์บางส่วนของชาวอาเซียนมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการโพสต์อะไรทำนองนี้ ชาติที่เป็นเจ้าภาพซีเกมมักจะถูกพูดถึงอยู่เสมอ ซึ่งในโพสต์นี้เองก็มีคอมเมนต์พูดถึงเช่นกันนะครับ อย่างเช่นบอกว่าซีเกมครั้งนี้เป็นเวลาเจิดจรัสของกัมพูชากันเลยทีเดียวครับ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SPORTS COMMENT กันด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนเกี่ยวกับโพสต์ดังกล่าวนี้กันเลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนแรกนะครับ เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า การเปรียบเทียบมันจะมีความหมายมากกว่านี้ ถ้ามันเป็นการเปรียบเทียบเหรียญเหล่านี้ที่มีกันในรายการแข่งขันของโอลิมปิกเกม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวเวียดนาม คอมเมนต์เอาไว้ว่า ซีเกมครั้งนี้กัมพูชาจะคว้าเกิน 1,000 เหรียญ และมันจะอยู่ในระดับซีเกมเท่านั้น คอมเมนต์ชาวอาเซียนคนต่อมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ เขาได้คอมเมนต์ว่า ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ แต่ฉันยอมรับว่าประเทศไทยเป็นประเทศหรือทีมที่ต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ เพราะนักกีฬาไทยมีฝีมือเก่งมาก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวเมียนมา คอมเมนต์ว่า ทุกวันนี้ฉันไม่ต้องการเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชีย ฉันเข้าใจว่าทีมของเราต้องพยายาม ต้องเรียนรู้ และต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกมหาศาล คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า แม้ว่าซีเกมจะเริ่มต้นในปี 1959 และอินโดนีเซียเพิ่งเข้าร่วมในปี 1977 แต่นักกีฬาของอินโดนีเซียก็เก่งมาก ที่สามารถเก็บเหรียญรางวัลได้มากกว่าประเทศที่เข้าร่วมตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม1คนนะครับ ตอบกลับว่า ประเทศไทยอยู่ในระดับเอเชียไม่ต้องสงสัยเลย แต่เวียดนามเพิ่งเข้าร่วมซีเกมตั้งแต่ปี 1995 เมื่อต้นศตวรรษที่ 21 รัฐบาลของเราเริ่มลงทุนในกีฬา เราแค่ต้องการเวลา 20 ปี เพื่อไปขยับขึ้นจากอันดับที่ 4 อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียทำได้ดีมาก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า โอลิมปิกเกมคือสิ่งที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ บอกว่า ในอีก 10 ปีข้างหน้า ติมอร์เลสเตจะแซงบรูไนในลำดับเหรียญรางวัล คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถึงเจ้าภาพกัมพูชาเอาไว้ว่า ถึงเวลาฉายแสงของกัมพูชา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า เท่าที่ฉันทราบว่าประเทศที่มีเหรียญทองสะสมอยู่แล้ว ก่อนที่อินโดนีเซียจะเข้าร่วมในปี 1977 และเปลี่ยนชื่อจาก Southeast Asian Peninsula Game เป็นซีเกม โดยประเทศไทยมี 374 เหรียญทอง สิงคโปร์มี 204 เหรียญทอง พม่ามี 198 เหรียญทอง มาเลเซียมี 194 เหรียญทอง และเวียดนามมี 39 เหรียญทอง คอมเมนต์ชาวอาเซียนคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนาม คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง และน่าชื่นชมในด้านกีฬา ขอแสดงความยินดีด้วย รักจากเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และมาเลเซียก็เป็นประเทศที่เราชื่นชมเช่นกัน เราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า การกล่าวว่าประเทศที่ใหญ่ที่สุด แต่กลับแพ้ให้กับประเทศที่เล็กกว่า นั่นหมายถึงศักยภาพของประชากร นั้นอาจจะต้องพัฒนาอีกมาก และมันไม่ง่ายที่จะหาใครสักคนมาฝึกซ้อม เพื่อเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติสำหรับซีเกม คอมเมนต์ชาวอาเซียนคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ด้วยผลงานและความก้าวหน้าของเวียดนาม ฉันมั่นใจว่าเวียดนามจะเป็นที่หนึ่งในตารางเหรียญตลอดกาลของซีเกมในไม่ช้า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์สั้นๆว่า ไม่เลวเลยที่ฟิลิปปินส์อยู่อันดับที่ 5 คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ว่า อินโดนีเซียเริ่มเข้าร่วมในการแข่งขันซีเกมในปีพ.ศ. 2520 ขณะที่ประเทศไทยมาเลเซียและเวียดนามเข้าร่วมในปีพ.ศ. 2502 แต่คว้าเหรียญรางวัลได้มากกว่ามาเลเซียและเวียดนามอีกด้วย และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์จากชาวไทยนะครับ โดยเขาคอมเมนต์ถึงเจ้าภาพกัมพูชาว่า กัมพูชาปีนี้จะเป็นเบอร์หนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ว่า อินโดนีเซียไม่อยากเป็นแชมป์หัวตาราง เป้าหมายหลักแค่เอาชนะมาเลเซียก็พอ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ว่า หลังซีเกมกัมพูชาปี 2023 ฟิลิปปินส์จะเอาชนะเวียดนามไปอยู่ในลำดับที่ 4 ของภาพรวมเหรียญรางวัลซีเกม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวอินโดนะครับ คอมเมนต์ว่า อันดับ 1 เป็นประเทศไทยเสมอ และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เป็นชาวไทยนะครับ คอมเมนต์ว่า แอดมิน อย่าเอาตารางเหรียญทองมาโพสต์ที่นี่ได้ไหม ฉันเกรงว่ากัมพูชาจะหาว่าเหรียญทองเหล่านี้อยู่ในกำแพงวัด แล้วมากล่าวหาว่าไทยลอกเขามาอีก และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไมชาติที่เป็นเจ้าภาพ ในท้ายที่สุดก็กลายเป็นเจ้าเหรียญทองเสมอ อย่าปล่อยให้การแข่งขันนี้ดูแย่ลงไปมากกว่านี้ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะเริ่มการแข่งขันสำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็ต้องติดตามและจับตาดูกันในอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักนักกีฬา การบริหารจัดการการแข่งขัน การตัดสิน และอื่นๆครับ เพื่อนๆฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ